สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำเครื่องรางที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นวัวธนูมหามงคลดวงดี หนึ่งร้อย ปี ของครูบาดวงดีวัดบ้านฟ่อนนะคะ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ ความยาวนะคะ เมื่อเทียบกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่านะคะ วัวธนูนะคะ สูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเพียงเล็กน้อยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ค พระเครื่องสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ